หน้า 12 ค่ะ จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นค่ะ วิทยานิพนธ์หมายถึงการค้นคว้าใหม่ ค้นคว้าอีก ค้นคว้าอีกครั้ง เพื่อหาคำตอบ เพื่อหาคำตอบ เพื่อค้นหาสิ่งที่อยากรู้ เพื่อค้นหาสิ่งที่ยังไม่รู้ โดยวิธีการที่ละเอียดถี่ถ้วน มีรูปแบบ มีกระบวนการอย่างเป็นระบบ เชื่อถือได้ เชื่อถือได้ ไว้วางใจได้ มีความมุ่งมั่นพยายาม มีความมุ่งมั่นพยายาม ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก กระทั่งทำให้สำเร็จเสร็จสิ้น ได้ค้นพบคำตอบที่แท้จริง ได้ค้นพบสิ่งใหม่ คำตอบใหม่ เข้าใจในสิ่งนั้นตามผล ในสิ่งนั้นตามผลการสรุป อภิปรายผลของวิทยานิพนธ์นั่นเอง จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้น สรุปได้ว่าวิทยานิพนธ์คือการค้นพบใหม่ การค้นคว้าใหม่ การได้รับคำตอบใหม่ การค้นคว้าอีกครั้ง เพื่อหาคำตอบ เพื่อค้นหาสิ่งที่อยากรู้ เพื่อค้นหาคำตอบในสิ่งที่ยังไม่รู้ โดยวิธีการอย่างละเอียดถี่ถ้วน มีรูปแบบ มีกระบวนการอย่างเป็นระบบ เชื่อถือได้ ไว้วางใจได้ มีความมุ่งมั่นพยายาม ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก กระทั่งทำได้สำเร็จ ได้ค้นพบคำตอบที่ชัดเจน ได้ค้นพบสิ่งใหม่ คำตอบใหม่ เข้าใจในสิ่งที่ได้ตามผลสรุปอภิปรายผลของวิทยานิพนธ์นั้น